โอ้ โอ้เชีย
มัน
no
แต่คนใหญ่
ตรงนี้เหมือนจะเป็นปุ่มสวิตช์ที่เราต้องกดนะ แต่เรายังไม่ได้สักอันเลย มีสวิตช์นี่ว่าเปิดดิ ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บปึ๊บ ไม่มี ปิดเข้าไปเหมือนเดิม อืม
โอ๊ย
The year sun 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 oh yo
อุ๊ย อะไรเนี่ยโอ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเฮียอะไรเนี่ยโอ๊ย
what the fuck is that?
อืม ตัวเฮียอะไรนะ
อืม โอ้
โอ้
แม่จ้า
ปุกเกอร์มุดม
เซบอกมึงหนีไปก่อนเลยเดี๋ยวกูสู้เอง
มึงสู้ได้เลยตัวเยอะขนาดนั้นนะ
ไปเถอะไปไปไป
โอเคเรื่องของมึงแล้วกันกูไปก็ได้
เอม มาเลยเฮ้อ กูเร็วเว้ยกูออกมาได้ ตาเลเซอร์ สีแดงไอ้
มดกด มดกดไอ้สัตว์มดกด
เชี่ยแทบไม่เป็นไรเลย
ลงมาดูด้วย
ลงมาก็ได้เว้ย
เออกูบินไม่ได้ด้วยว่า
อืม มึงเนี่ยกูตกลงไปเลย
บูทำมือ
อืม
ไอ้ก็สุดกูสน
มันพิฆาต จ้า
อืม
เรียบร้อย หมัดนี่มันดูดกลืนได้วะ อสูร การเฮียเลยเนี่ย ปึ๊บ อืม เออ